จะมาแนะนำวิธีการแทรกรูปภาพ แทรกแทรกสัญลักษณ์ต่างๆใน Word ครับผม นะครับ เอาละครับต่อไปก็เข้ามาที่ Insert ครับผม ที่เราจะแทรกสามารถแทรกได้ทาง ตาตารางนะครับ แทรกได้ตาตาราง เราจะเอาเท่าไหร่แทรกได้ครับผม แทรกตาตารางก็ได้ครับผม ต่อมาเราจะแทรกรูปภาพครับผม อันนี้เราจะแทรก ในเครื่องของเราหรือว่าจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับผม อันนี้ผมจะลองแทรก จากอินเทอร์เน็ตนะครับผมเพราะว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมไม่มีเอ่อ เรียกว่ารูปภาพครับผม ก็ลองมา ผมก็ลองเอา Apple ดูนะครับผม ดูมันจะโหลดเข้ามานะครับผมนี่ครับ เราก็กดซิปค้างไว้ครับผมเพื่อจะย่อรูปภาพให้ ใหญ่หรือเล็กเสมอกันไปครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เราก็จะได้ Apple สวยๆแบบนี้ครับผม หรือว่าเราจะแทรกสัญลักษณ์ก็ได้ครับผม เราจะแทรกลองแทรกสัญลักษณ์ดูนะครับ สัญลักษณ์อยู่ไหน ลองหาก่อนนะครับนี่ครับจะเป็นซับหรือว่า อ่าจะเป็น ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ติ๊กเข้ามานะครับอืม นี่แหละครับนี่เราจะเปลี่ยนเป็น สีขาวก็ได้ สีดำก็ได้สีอะไรก็ได้เลือกได้ตามสบายครับผมนี่ มีลายแบบหลายสไตล์ครับผม นี่ครับ หรือว่าเราจะเป็นบล็อกนี้ก็ได้ครับผม หลังจากนั้นเราก็จะอ่า เราจะเอาเส้นนะครับ ลองดำดูอ่ะ อันนี้เปลี่ยนสีครับผมเป็นการเปลี่ยนสี หรือจะเอาสีนี้ก็ได้ หลังจากนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรสไตล์เอฟเฟกต์นี่ เราจะเอาแบบไหนแบบไหน ได้หมด นี่ครับ อันนี้เป็นเส้นครับผม อันนี้เราจะเลือกเส้น ขอบเส้นดำดำ แดง เป็นขอบเส้นครับผมอันนี้เป็นขอบเส้น เราจะเอาขอบเป็นสี แดงก็ได้ครับลองดู นี่ครับ หรือเราไม่ไม่เอาเส้นก็คลิก no no outline ครับผม แล้วก็คลิก no outline อันนี้ more color หมายความว่าเราจะเลือกสีของเส้นครับผม more color เราจะเลือกสีไหน อ่า เอาสีนี้ก็ได้ครับผม ถ้าจะเอาสีนี้ก็คลิกโอเคมันก็เปลี่ยนไปเลยครับผม เราอยากจะได้เป็นสีดำก็เลือกได้สีอะไรก็เลือกได้ครับผม นี่ครับเอาสีฟ้าสีเหลืองสีแดงได้หมดครับ เอาสีแดงก็ได้ อันนี้ฟิลเตอร์นะครับ sub fill sub fill ก็คือเทสีข้างในเหมือนเดิมครับผม เราจะเอาสีแบบไหนชอบแบบไหนเอาสีขาวหรือสีอะไรก็เลือกได้ตามสบาย หรือเอาสีดำสีได้หมดครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเป็นสไตล์นะครับสไตล์ตัวหนังสือครับ อันนี้เราจะใส่โค้งตัวหนังสือโค้งอะไรก็ได้ครับผมนี่ เราจะเขียนตัวโค้งตัวอะไรเป็นวงกลมได้หมด นะครับ ในโหมดนี้นะครับผม ในโหมด insert อันนี้เรา เราจะเอารูปภาพจากคอมพิวเตอร์เราก็เลือกได้ครับผม นี่ครับ แต่ว่าในคอมพิวเตอร์ผมไม่มีรูปภาพผมไม่ได้โหลดรูปภาพมา เราก็คลิกเลือกรูปภาพได้ครับผม นี่ครับ ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์ อันนี้จะเป็นซาร์ต นี่ครับผม เราก็สามารถเลือกได้ตามสบาย ครับ นี่แหละครับ เราจะแทรกตาตารางก็ได้ นี่ อันนี้พูดไปแล้ว อันนี้เราทีนี้เราจะมาลองเอ่อ เอาตัวหนังสือแล้วกันนะครับผม add text นะครับลองเขียน add text คลิกขวาแล้วก็ add text เข้าไปครับ เราจะเขียนว่า Apple แล้วกัน เราจะเขียนว่า Apple นะครับ นี่ครับ เราจะย้ายมาตรงนี้ก็ได้ จะทำให้ตัวเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้ นี่ครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นฟอนต์ก็ได้ครับผม จะเอาฟอนต์แบบไหนฟอนต์แบบนี้ไหนก็ได้ครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์ของฟอนต์ได้ เราชอบฟอนต์แบบไหน เราก็เลือกได้ครับผม ครับ เดี๋ยว เราชอบแบบไหน เอาแบบนี้หรือว่าแบบไหนก็ได้ แบบนี้ ขนาดเราจะเลือกได้ครับขนาดไหน ให้ให้ให้มันเหมาะกับ อ่าสมมติว่าเลือกขนาดนี้ ครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราก็ปรับให้มันเหมาะเหมาะสมครับผม เราจะเอาเล็กเอาใหญ่ได้หมดครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ครับผม แทรกสัญลักษณ์หรือเราจะแทรก แทรก อะไรอีก อันนี้ เราพูดไปแล้วซับเราจะแทรกเป็นอะไรได้หมดครับ นี่ เราชอบแบบไหนเราแทรกได้ครับผม เราจะแทรกดาวหรือแทรกอะไรก็ได้ เราจะลองแทรกดาวให้ดูครับ นี่แหละครับ เราสามารถแทรกได้ครับผม นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าแทรกรูปรูปภาพและสัญลักษณ์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ อันนี้มาแนะนำวิธีแทรกรูปภาพและสัญลักษณ์คร่าวๆถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผม